สวัสดีครับผมนี่ผมก็จะมารีวิวเก้าอี้ปิกนิกนะครับที่สั่งตรงจาก lazada นะครับเก้าอี้ปิกนิกเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับผมสั่งมาจาก lazada in China นะครับในราคา 484 บาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันเป็นหน้าตายังไงเก้าอี้ปิกนิก สำหรับพกพา สายนี่ แพ็กเกจก็จะห่อมาประมาณนี้เมื่อตัวผมแกะไปดูไปแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในมันเป็นยังไง แพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับกระเป๋ามีหิ้วสองฝั่ง เหมาะสำหรับใส่เป้ใส่ปี๊บ สายบิ๊กไบค์นะครับสาย biker แล้วน้ำหนักก็ เบาดีฮะ ไม่หนักเกินไป ไม่เบาเกินไปกำลังดี โลนิดๆน่าจะโลนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างใน ครับข้างในก็จะห่อไว้ประมาณนี้ ห่อประมาณนี้ฮะ มันก็จะมัดรวมกันมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็แกะดู ปึ๊บมันก็จะดีดออกปึ๊บข้อต่อต่างๆ เพราะว่าผมเพิ่งเคยใช้แบบนี้นะครับ แต่ก่อนผมซื้อแบบ นี้มาฮะ ก่อนผมซื้อแบบนี้มาครับแล้วมันพกพาลำบาก นี่แต่ว่ามันเอาออกง่ายนะฮะแต่ว่าเวลาซ้อนมอไซค์ไป มันค่อนข้างใหญ่เกะกะนะครับ มันจะเล่นของแบรนด์ดีๆหน่อยครับราคามันก็เกือบแต่พันนะครับเกือบหลักพัน เราก็ใช้ของ จีนนี่นะฮะ นี่ มันก็จะประมาณนี้ฮะกางออก เราก็ตั้งไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวผ้าใบมันนะ ผ้าใบก็จะประมาณนี้นะผ้าใบนั่ง อะไรด้านบนนี่ด้านบนเราก็สวมเข้าตรงนี้นะ สวมปั๊บเข้าตรงนี้ ครับ สวมตรงนี้อันนี้ก็น่าจะทนนะฮะ ผมกลัวตรงนี้มันจะฉีกขาดก่อน น้ำหนักผมมัน85นะฮะ เดี๋ยวลองดูว่ามันยังรับน้ำหนักผมได้ไหม85นี่ใส่ตรงนี้ฮะ ใส่เข้าไป ถูกไหมล่ะ ถูกนี่ก็จะข่มขืนนิดนึง อย่าตึงๆหน่อย เข้าไปตรงนี้ ปั๊บ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเทสนั่งดูนะฮะ มันจะรับน้ำหนักผมไหวไหม เดี๋ยวไปนั่งอยู่กลาง เที่ยงดีกว่า ก็ลองเทสนั่งดูครับ เอียนหลัง ระดับเอียนหลังนั่งชมวิว กำลังพอดี โยกนิดนึงหรือเปล่า ก็ไม่โยกเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวดูด้านข้างฮะ ด้านข้างประมาณนี้นั่งเก็บน้ำมะตูม ก็ได้อยู่นะนั่งทำกับข้าว ต้องขยับตูดช่วยนิดนึง ก็ประมาณนี้ ดูด้านหลังฮะ ดูด้านหลัง ประมาณนี้ ด้านข้างอีกทีนึง ได้ไหมได้ มีโต๊ะแคมปิ้งตรงนี้ก็นั่ง โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองโยกดูฮะ เกือบถึงก้น วัสดุก็เย็บมาดีค่อนข้างดีอยู่ โอเคครับ489 บาทใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บนะครับเดี๋ยวลองเก็บ เดี๋ยวลองเก็บดูนะ เก็บยังไง ขั้นตอนเราก็ถอดตรงนี้ออกก่อนปั๊บ ถอดตรงนี้ปั๊บ ก็ประมาณนี้ นี่ก็พับครึ่งมั้ง ใช่ไหม พับอย่างนี้ไว้ แล้วก็ถอดออกจากสลักมันมีสายอันนี้อยู่ฮะ มันจะไม่ทนเลย ปั๊บ แล้วก็ม้วนไว้ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นข้อต่อใครข้อต่อมันนะ ก็จะมีสาย เลยเนี่ยนะ ก็รัด ประมาณนี้ ก็รัดไว้ฮะ ประมาณนี้ ปึ๊บเราก็นี่มาห่อ ห่อถุงไว้ประมาณนี้ นี่ ใช่ไหมท่านผู้ชม ผมก็ไม่เคยใช้นะ แต่ถุงมันทำมาใหญ่กว่าอยู่แล้ว นี่ครับช่องว่างเหลือเยอะอยู่ เราจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวมีสินค้าอะไรมาก็จะรีวิวให้ดูนะฮะ สำหรับบ้านๆประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับ